สวัสดีเช้าวันที่ สี่ กรกฎาคมครับ Independence Day หรือ fourth July ครับ วันนี้ผมเก็บภาพบรรยากาศของการเฉลิมฉลองวันชาติสหรัฐ มาให้เพื่อนๆได้ดู ตอนนี้ขบวนพาเหรดเริ่มเริ่มเดินนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ ก็เริ่มเดินนะครับ ไปที่downtown ก็เริ่มมีขบวนนำมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศว่าการเฉลิมฉลองเนี่ย มันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ก็จะมีขบวนพาเหรดนะครับ เมื่อกี้ขบวนคาวบอยเพิ่งผ่านไปครับถ่ายไม่ทันตอนนี้เป็นรถม้านะครับ ซึ่งระหว่างทางนั้นก็จะมีประชาชนออกมายืนครับเรียงเต็มสองข้างทางนะครับ ซึ่งเยอะแยะไปหมดนะครับนะฮะอืมครับถ้าบ้านเรามีแบบนี้บ้างวันชาติแล้วเราทำแบบนี้บ้างก็น่าจะดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศอื่นๆมาให้ดูครับก็สนุกสนานครับ บรรยากาศก็สนุกสนานครับมาดูบรรยากาศครับ อันนี้บิ๊กฟุตครับ โทษทีครับกล้องสั่นเปลี่ยนมือ ครับมีขบวน <laughs> อันนี้ช้อปปิ้งครับโอมช็อปอันนี้รถโบราณครับคิงช้อปปิ้งครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถโบราณครับ
What does that get on the highway?
ขบวนนี้สวยครับ รถมาครับ ดูม้าครับ ตัวใหญ่มากนะครับ ครับ โอ้ไม่รู้ว่าอีกกี่วันจะได้มาดูอีกครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับ อันนี้รถคอนวอยครับ มาเป็นคอนวอยครับ มีวงดนตรีเล่นด้วยครับ
Well, they call me a flower oh, that's my name.
Making my rounds all over town, putting out old flames. Well, everybody like to have what I got. I can cool them down and they're scoring high.
อันนี้ครับสัญลักษณ์ของสปอร์ตอเมริกันครับ
When they call me the power,
Viper ครับ
that's my name.
Corvette นะครับพูดผิด Corvette นะครับ ซุปเปอร์คาร์ของสหรัฐอเมริกาครับ
Here's a good country song.
Corvette นะครับ
Dance with me. Hey!
โอ้ขบวนนี้สุดยอดครับ ขบวนที่เห็นครับ Colorado Masonic Band Camp นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่วงเมื่อวาน ไม่ใช่ไม่ใช่วงเมื่อวาน อันนี้เป็นขบวนปี่สก๊อตครับโอ้หลากหลายชนชาติเหลือเกินนะครับวันนี้ โอ้นะครับวันนี้หลากหลายสไตล์ นี่ครับธงชาติสหรัฐครับใหญ่มากผืนนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับผืนนี้
Swinging promenade. God bless the U S A.
อ่า
Well, now those four ladies promenade, go into the middle of the ring. Gonna get back home and swing with that man. Join hands, circle to the left, go walking around. You do it, allemande left that corner.
อันนี้ขบวนเกียรติยศครับ
Independence Day today. God bless the U S A.
ขบวนธงชาติสหรัฐกับขบวนธงของรัฐโคโลราโดครับ
Well, now the pest promenade head down the side square through the floor. All the way and then right and left through.
เหมือนจะเป็นนาย อำเภอ
Eight chain six across that floor. The pride in every
ทุกคนยืนหมดนะครับ
God bless the U S A. Well, now the side.
อันนี้ทีมโคโลราโดอีเกิลครับ ทีมสเก็ตน้ำแข็งนะครับ
Thanks for keeping it clean, Central!
ตามด้วยขบวนม้า ก็จัดได้สวยงามนะครับ อันนี้เป็นขบวนของเชียร์ลีดเดอร์นะครับ Greeley West นะครับพูม่า นำด้วยโคเวตนะครับสีน้ำเงินเข้มเป็นสัญลักษณ์ของเขานะฮะดูแล้วนี่ท่าทางเขาจะใช้สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน อันนี้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ครับ อ่าครับขี่ม้าครับสวยครับ ขบวนม้านะครับ สวีเดนอ่า Greeley Saddle Club นะครับ นี่ queen นะครับมี queen ด้วยนะครับ เป็นระดับนางงามครับมาขี่นะครับสวยเลย ครับแต่ละคนสวยๆนะครับน่ารัก สวยครับ ผ่านไปอีกหนึ่งขบวนครับที่สวยงามนะครับ ขบวนนี้สนุกสนานมากครับ อ่าสนุกสนานมากครับขบวนนี้ ออกแนวอิสลาม เหมือนจะเป็นอิสราเอลครับอันนี้ ถ้าถ้าจำไม่ผิด เขาพูดว่า freedom ตลอดทางครับ อิสระครับ เสรี อันนี้รถโบราณครับ ขบวนฮาร์เลย์ครับนึกว่าจะไม่มีซะแล้ว นี่ครับอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของอเมริกา ฮาร์เลย์เดวิสันครับ ฮาร์เลย์เดวิสัน ดูคันแรกครับสุดยอดครับคันแรก นึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับ แต่ละคันครับไม่เบาครับ ไม่เบาครับแต่ละคันครับ อัดกันเต็มที่ครับ คันนี้ผู้หญิงขับครับสีชมพู วัดดูคันปิดท้ายครับสวยมาก นึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะครับคันนี้ฮาร์เลย์เดวิสัน